นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้บัญญัติให้รัฐต้องกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นองค์กรหลักในการจัดการบริการสาธารณะให้แก่ประชาชน และสามารถตัดสินใจในกิจการของท้องถิ่นได้เองอย่างมีอิสระ สำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนแผนการกระจายอำนาจ โดยเร่งรัดให้มีการถ่ายโอนภารกิจงบประมาณและบุคลากรจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การดำเนินงานที่ผ่านมาได้ส่งผลให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะที่รัฐจัดให้โดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึง รวมทั้งมีบทบาทในการเข้าไปมีส่วนร่วมตัดสินใจ ดูแลและตรวจสอบการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือสิ่งที่ประชาชนได้รับจากการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมในรูปแบบต่างๆมากมาย อาทิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่น ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันถนนภายในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆได้รับการพัฒนาขึ้นมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ประชาชนในหมู่บ้านมีน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค และเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ พื้นที่ใดไม่มีไฟฟ้าใช้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะสนับสนุนงบประมาณเพื่อขยายเขตการให้บริการอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังจัดให้มีบริการสาธารณะอีกหลายเรื่อง เช่น สถานีขนส่งผู้โดยสาร และตลาดเป็นต้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงจัดสรรงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อให้ประชาชนทุกแห่งทุกวัยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการจัดบริการสาธารณะที่จำเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดสุดท้ายของชีวิต อาทิ การจัดให้มีอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับประถมศึกษาในสถานศึกษาของรัฐทุกแห่ง การพัฒนาศูนย์เด็กเล็กในหมู่บ้านและชุมชน การให้ความรู้และสร้างเสริมให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน การจัดเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างทั่วถึงเป็นต้น การจัดระเบียบและการรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชน เป็นภารกิจหลักอีกด้านหนึ่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ทั้งในยามสงบและเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้น นอกจากนี้การกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน ด้วยการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อดูแลช่วยเหลือคนในชุมชนในสถานการณ์ต่างๆ ก็เป็นผลอีกประการหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการกระจายอำนาจให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมดูแลรักษาท้องถิ่นของตนเอง นอกเหนือไปจากภารกิจในการจัดเก็บขยะ การกำจัดขยะและการบำบัดน้ำเสีย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อปลูกจิตสำนึก และให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การรณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด การดูแลรักษาแหล่งต้นน้ำ ลำธาร และมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในหมู่บ้านและชุมชนเป็นต้น การดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมของประเทศ เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่รัฐถ่ายโอนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดูแลรักษาโบราณสถาน โบราณวัตถุ และพิพิธภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งการดูแลรักษาและรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นภายในชุมชน เพื่อสานต่อการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาเหล่านั้นให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไป ด้านการให้บริการประชาชนถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เปิดให้การบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดบริการเดียวหรือ One Stop Service ในเกือบทุกพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านวิทยุชุมชน วารสาร และเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง รวมทั้งจัดให้มีเวทีประชาคมในชุมชนต่างๆ เพื่อรับรู้ปัญหาประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเองอย่างแท้จริง ในหลายพื้นที่ได้เกิดนวัตกรรมในการให้บริการแก่ประชาชน เช่นเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ได้จัดโครงการหนึ่งบวกสิบ ซึ่งเป็นโครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการพัฒนาชุมชน หมู่บ้าน โครงการเทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ของเทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นเป็นต้น
ดีสิครับกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยอำนาจตกลงมาอยู่ที่ท้องถิ่น นะฮะก็ มีปัญหาอะไรเราแจ้งกับผู้นำท้องถิ่น แก้ปัญหาได้ทันทีครับ
พวกเราก็สบายใจ น้ำไหลไฟสว่างทางดี พวกเราก็โอเคมีความสุขมากเลยครับ
ดีขึ้นหลายอย่างค่ะ ด้านสุขภาพ ด้านการบริการ สวัสดิการ การศึกษา สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้คนป่วย คนพิการ แล้วก็คนชราได้ออกมาสู่สังคมภายนอกได้สะดวกขึ้น ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติอย่างมีความสุขค่ะ
การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น จึงเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยให้ประชาชนในท้องถิ่นได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่นและสังคมของตนเอง เพื่อให้สอดรับกับบริบทและวัฒนธรรมของท้องถิ่น การขับเคลื่อนการกระจายอำนาจ จึงเป็นการเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่ประชาชน ด้วยวิธีการของประชาชนและเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง